สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยานิจะพาเพื่อนๆมาทำแกงจืดนะคะ หรือว่าต้มจืดปีกไก่นะคะ ต้มจืดปีกไก่ใส่ฟองเต้าหู้นะคะเพื่อนๆ เรามาดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ยานิก็ ต้มใส่ว่า เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมแล้วก็ พริกไทยลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็ดหอม พริกไทยนะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ใส่เกลือลงไปแล้วนิดหน่อยนะคะ อันนี้คือ แครอทนะคะ แครอทแล้วก็ ปีกไก่ แล้วก็จะมีน่องไก่ด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียม เดี๋ยวยานิจะใส่ลงไปพร้อมกับปีกไก่เลยนะคะเพื่อนๆ กระเทียม อันนี้คือยานิต้มไปแล้วน้ำหนึ่งนะคะ ต้มแล้วก็เอาไปเทนะคะ ล้างน้ำสะอาดนะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่คาวนะคะเพื่อนๆ ก็ อันนี้ ฟองเต้าหู้นะคะ แช่น้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเอาลงไปต้มเลยนะคะ เป็นฟองเต้าหู้นะคะ แล้วก็เห็ดหอมนะคะ เพื่อนนี่คือเห็ดหอมนะคะ อันนี้ก็ต้มลงไปในหม้อแล้ว อันนี้คือเป็นเป็นฟองเต้าหู้นะคะ ก็จะออกมาใน ลักษณะอย่างนี้นะคะ สดๆเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อน ให้ดู เป็นฟองเต้าหู้ เราก็จะไปแช่น้ำก่อนนะคะ ฟองเต้าหู้แล้วก็เห็ดหอมนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เกลือพริกไทย แล้วก็ กระเทียมนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไก่ลงไปเลยนะคะเพื่อน ต้ม ยันนี้ต้มไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้ม สุกประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ได้สุกทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะกระเด็นเนาะ เดี๋ยวยานิดขอเวลาแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวยานิดจะใส่แครอทลงไปเลยค่ะ เพื่อที่เขาจะได้สุกนะคะ ใส่แครอทลงไป ก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ต้มไปให้เขาสุกนะคะ ส่วนฟองเต้าหู้ เราจะใส่ ทีหลังนะคะ ใกล้ตอนใกล้จะสุกแล้วค่อยใส่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะเปื่อยง่ายนะคะ เขาจะยุ่ยนะคะ เขาจะยุ่ยเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะเปื่อยง่ายนะคะ ถ้า ถ้าถูกแช่น้ำแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังค่ะ อันนี้ก็ต้ม ต้มไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อน มาดูเห็ดหอมอีกที ถุงใหญ่ๆ งามมากเลยค่ะ เห็ดหอม ฟองเต้าหู้ก็สวยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปเอาบรรยากาศข้างนอกมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะเพื่อนๆ หิมะเต็มเลยค่ะ ตอนนี้หิมะปรอยๆนะคะเพื่อนๆลง ลงมาเป็นฝอยเล็กๆนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ เวลาตอนนี้ก็คือห้าโมงเย็นนะคะ เขาก็จะ มืด มืดเร็วนะคะ ช่วงนี้จะมืดเร็วนะคะ บรรยากาศก็จะมืด บ่ายโมงก็จะมืดแล้วนะคะเพื่อนๆ เวลาจะห่างจากประเทศไทยหกชั่วโมงนะคะ ตามหลังประเทศไทยค่ะ ดูนะคะ ไปดูบรรยากาศนะคะ หิมะ มีหิมะตกนะคะ มาชมบรรยากาศข้างนอกนะคะ ทีนี้ก็เอาบรรยากาศข้างนอกมาให้ดูนะคะเพื่อนๆ หิมะปรอยๆนะคะ ดูถนนหนทางนะคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะเห็นอย่างนี้เลยนะคะ หิมะตกนะคะเพื่อนๆ ตกปรอยๆนะคะ ชมบรรยากาศข้างนอกค่ะ หนาว อุ้ยหนาวแล้วเข้าเข้าบ้านดีกว่า อย่างนี้จะใส่ฟองฟองเต้าหู้นะคะ ฟองเต้าหู้ลงไปเลย ก็จะเอาลงไปข้างล่างอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้มไปเรื่อยๆให้ฟองเต้าหู้สุกนิ่มนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสแล้วก็ ชิมดูนะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากเลยนะคะ มีผงผงปรุงรสแล้วก็เกลือนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ พริกไทยเราก็ใส่ลงไปแล้วเนาะ แล้วก็จะใส่ใบผักขึ้นช่ายนะคะ ต้องให้เข้าลงไปข้างล่างนะคะ ต้องเข้าลงไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะต้มนะคะ ต้มไปสักครู่ก่อนนะคะเพื่อนๆ เราก็จะ มาปรุงใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะเพื่อนๆ ผงปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผักนะคะเพื่อน ผักขึ้นช่ายนะคะ จะได้หอมๆนะคะ ดูนะคะ ฟองเต้าหู้ก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะน่ากินมากเลยนะคะ ฟองเต้าหู้นะคะ เป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลย